สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอันนี้จะเป็นมาสกัดพื้นยางมะตอยนะคะออกนะคะ เพราะว่า เราจะเทใหม่นะคะ ตรงเนี้ยมันเทิบตรงนี้มันสูง แล้วก็มันเสื่อมสภาพก็เลยเอาแยกมาสกัดออกนะคะ ก็ทำงานกลางคืนที่เซ็นทรัลแอมบาซี ค่ะ วันนี้มีเรื่องพูดนิดหนึ่งนะเดี๋ยวไปเล่น Facebook แล้วเจอไลฟ์โค้ชคนหนึ่ง บอกว่าเราเป็นลูกน้องทำงานน่ะ คือไม่ต้องทำแบบเอาเป็นเอาตาย หรือว่าไม่ต้องทำแบบถวายชีวิตหรอก เพราะว่าวันหนึ่ง บริษัทเวลาที่เขาไม่มีเราอ่ะเขาก็หาคนอื่นมาแทน หรือว่า สักวันหนึ่งเราก็จะกลายเป็นคนที่ถูกลืม หรือว่า เดี๋ยวสักวันหนึ่งคนก็ถามว่าน้องพวกเราออกแล้วเนาะเขาก็จะถามว่าน้องคนนั้นน่ะน้องคนนั้นน่ะที่ออกไปแล้วอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยคือเคมองว่า ไลฟ์โค้ชที่มาสอนแบบนี้นะเป็นตรรกะที่วิบัติมาก แล้วก็ เป็น mindset ที่ค่อนข้างแย่ ถ้าเคมีลูกน้องหรือว่า คน รอบตัวที่มี mindset แบบนี้นะ เคคิดว่าเค ไม่เอา และเคก็ไม่อยากจะคบค้าสมาคม คือบางทีอ่ะ คือไม่ว่าเราจะทำตำแหน่งอะไรบทบาทหน้าที่อะไรนะคะ เราก็ต้องทำให้เต็มที่ มันไม่ใช่เพื่อแค่ว่าเราคิดว่าเราทำเต็มที่แล้วคนอื่นได้ประโยชน์ แต่สิ่งที่มันสำคัญคือประโยชน์มันเกิดจากตัวท่านเองนะ ข้อแรกคืออะไรคะ เวลาท่านทำงานเต็มที่เนี่ย ข้อแรกเลยท่านได้ถูกโปรโมทนะได้เลื่อนตำแหน่ง คือยังไม่ต้องถึงขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ อันดับแรกเลยคุณก็ได้รับคำชมละคำชมการรักใคร่เอ็นดู เริ่มต้นเลยตั้งแต่เพื่อนร่วมงานนะคะ หัวหน้าชุดเจ้าของบริษัทอะไรเนี่ยเขาเห็นคนพวกนี้เขาสังเกตเราอยู่แล้วว่าเราทำอะไรที่ไหนอย่างไรมากเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นถ้าเราขยันขันแข็งทำงาน ทุ่มเทเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับตัวเอง เราได้รับความรักใคร่ความเอ็นดูเจ้านายเห็นลูกพี่เห็นก็อยากจะเลื่อนขั้นให้ตำแหน่งหรือมอบหมายงานให้ และอีกอย่างที่สองก็คือนะคะ มันเป็นผลประโยชน์กับตัวท่านเอง เมื่อท่านเนี่ยเก่งในสิ่งนั้นๆอย่างถ่องแท้แล้วเนี่ยท่านสามารถนำหลักการวิชาการหรือว่าทฤษฎีที่ท่านทำงานมาแล้วเรียนรู้มาเนี่ย ไปประยุกต์ใช้นำไปใช้ไป พัฒนาตัวท่านเองไปเปิดธุรกิจกิจการหรือว่า นำไปต่อยอดได้นะคะ ซึ่ง การทำงานแบบสุดตัวเนี่ยคือเคบอกเลยว่ามันดีกับทุกคนทั้งท่านตัวท่านเองแล้วก็องค์กรของท่านนะคะ แล้วก็ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเรื่องนี้เคก็ทำกับตัวเองนะคะ เวลาเคได้ยินไลฟ์โค้ชมาสอนอะไรที่มันแบบตรรกะควายๆอะไรเงี้ยเคมองว่ามันแบบบางทีเหมือน คือคุณนะมาสอนคนอื่นคุณทำมาหากินอะไรแล้วตรรกะแบบนี้ มันควรจะสอนกันไหมนะคะมันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่ไม่บวกอ่ะไม่ดีไม่ควรจะมาสอนนะคะฝากไว้ค่ะ